หลังจากเคารพธงชาติแล้วนะคะ เรามาคุยกันต่อเลยค่ะในช่วงของ เอส เอ็ม อี Talk นะคะ วันนี้น่าจะได้มุมมองใหม่ๆค่ะสำหรับผู้ประกอบการคนรุ่นใหม่ ในยุคปัจจุบันนี้นะคะที่พยายามจะมองหาโอกาสและก็ช่องทางในการที่จะผลักดันธุรกิจ หรือว่าสินค้าบริการของตัวเองนะคะ ให้ก้าวไปสู่เวทีระดับโลก โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะก้าวเข้าสู่เวทีของเศรษฐกิจประชาคมอาเซียน ในอีก สาม ปีข้างหน้านะคะ เราจะสามารถหยิบฉวยโอกาสในจุดตรงนี้ได้อย่างไรบ้างนะคะ วันนี้เราเชิญแขกรับเชิญมาสองท่านเลยค่ะ ท่านแรกนะคะ ท่านเป็นท่านผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมธุรกิจ เอส เอ็ม อี เพื่อการส่งออกของกรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์ค่ะ คุณจิระภาพันธ์มะลิทองนะคะ สวัสดีค่ะท่านผอคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะก็ถือว่าเป็นผู้ประกอบการคนรุ่นใหม่นะคะที่เข้ามาอยู่ในโครงการที่ทางด้านของสำนักส่งเสริมธุรกิจ เอส เอ็ม อี เพื่อการส่งออกนั้นได้พยายามจะผลักดันและก็ปลุกปั้นนะคะให้เป็นต้นกล้าที่จะก้าวไปสู่เวทีระดับโลกนะคะของธุรกิจไทยนั่นเองนะคะ มาคุยกับอีกท่านหนึ่งด้วยนะคะ ทางด้านของคุณพัชรพลสุทธิธรรมกรรมการบริษัท iReal Plus ประเทศไทยจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ แค่เห็นหน้าก็คงจะทราบแล้วว่าเป็นผู้ประกอบการคนรุ่นใหม่จริงๆนะคะ หน้าเด็กมากๆนะคะแต่ว่ามีธุรกิจทั้งจำหน่ายในบ้านเราด้วยแล้วก็ส่งออกด้วยนะคะเดี๋ยวคงจะได้คุยกันนะคะ
ครับ ครับ เราเนี่ยเป็นบริษัทผู้ผลิตเครื่องสำอางครับสกินแคร์ครบวงจรเลยอ่าจะเป็นตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเลยครับเป็น
อืม อืม
โอ อี เอ็ม อะนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าไป
ค่ะ
search ใน เอฟ ดี เอ นะครับจะมีชื่อ product ที่บริษัทเราเป็นผู้ผลิตให้เนี่ยทั้งไทยและต่างประเทศตอนนี้ก็เกือบ
อ๋อ
แปดร้อย product ทั่วโลกแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับซึ่งเอ่อเราเนี่ยนะครับเราจะเน้นการผลิตเพราะว่าเราจะเชี่ยวชาญในเรื่องของการผลิตเครื่องสำอางเป็นอย่างมาก
อืม
โดยนำวัตถุดิบทั้งจากต่างประเทศทั้งจากในไทยเองแต่ว่าตอนนี้เราพยายามที่จะผลักดันนะครับพวกสมุนไพรไทยพืชพันธุ์ธรรมชาติของไทยเนี่ยไปสู่ตลาดโลกครับเพราะต้องการชูความเป็นไทยของเราด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อนะคะก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความงามนะคะ
อ่า
เป็นเรื่องของเครื่องสำอางหรือผลิตภัณฑ์บำรุงผิวแบบครบวงจรเลยนะคะก็อยู่ในตลาดนี้หรือว่าอยู่ในธุรกิจนี้ต้องจริงๆต้องบอกว่ายาวนานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อ่า
ประมาณกี่ปีแล้วคะ
เอ่อเราเฉพาะที่จดทะเบียนนะครับก็สิบปีมาแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าใช่ครับแต่ว่าในเรื่องของการส่งออกเนี่ยเราเพิ่งจะมามาเริ่มในตั้งแต่ที่เราได้เข้าร่วมโครงการต้นกล้าทูโกเนี่ยแหละครับของท่านผอครับ
อ๋อ ค่ะโครงการ
ของกรมส่งออก
ต้นกล้า to go นะคะก็นี่แหละค่ะต้องไปเจาะลึกกันสักนิดนึงนะคะที่ทำให้ผู้ประกอบการหันมาใส่ใจในเรื่องของการที่จะทำตลาดให้กว้างมากยิ่งขึ้นนะคะโครงการนี้จริงๆต้องบอกว่าสำนักของเราก็ก่อตั้งมาได้หนึ่งปี
ใช่ครับ ใช่
โครงการนี้เริ่มต้นมาพร้อมๆกับสำนักเลยไหมคะหรือว่าเรามีการผลักดันออกมาช่วงไหนคะ
ค่ะก็ในเรื่องของการพัฒนา เอส เอ็ม อี เนี่ยนะคะคือเนื่องจากว่าท่านทิบดีนันทวันสกุลตนาคเนี่ยท่านก็มีนโยบายว่าเราควรจะ
ค่ะ
ทำเชิงลึกให้เขาเนี่ยสามารถช่วยตัวเองได้นะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่อบรมกันสองสามวันแล้วก็จบกันไปนะคะต้องเรียนว่าโครงการต้นกล้าทูโกเนี่ยก็คือเราอย่างอย่างบริษัทเนี่ยนะคะเรารุ่นแรกเนี่ยสิบห้าบริษัทในกลุ่มของสปาเครื่องสำอางและสมุนไพรไทยเนี่ยค่ะ
อืม อันนี้ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่คลอดออกมาจากการที่เราได้ไปร่วมโครงการครั้งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ตัวนี้เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกมาในแนวของการดูแลรูปแบบไหนคะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็น product ที่เป็น product ของผลิตภัณฑ์สบู่ล้างหน้าครับ
อื
แล้วก็เป็นสบู่ล้างหน้าที่ไม่ใช่สบู่ล้างหน้าธรรมดานะครับ
ม
แต่ว่า
ค่ะ
เป็นสบู่ล้างหน้าสูตรพิเศษสำหรับผิวที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษครับ โดยเรามีการนำส่วนผสมนะครับ
ค่ะ
ชื่อว่าเห็ด YAMABUSHITAKE แล้วก็เป็นพืชพันธุ์สมุนไพรจากต่างประเทศกับสมุนไพรไทยเนี่ยเอามารวมกันเป็นพืชพันธุ์ธรรมชาตินะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีน้ำผึ้งเดือนห้าด้วย
นี่ต้องเดือนห้าเท่านั้น
ขมิ้น ใช่ต้องเป็นเดือนห้าเพราะว่าเดือนห้าเนี่ยจะเป็นผึ้งเนี่ยจะไปกินดอกไม้นะครับที่มีคุณค่ามากที่สุด
อืม
แล้วก็จะทำให้สารอาหารเนี่ยดีที่สุด
ค่ะ
ดังนั้นเราเลยเอาทั้งของไทยและต่างประเทศเนี่ยมาผสมรวมกันเลย
อืม
ฮะจนก่อเกิดเป็น product อันนี้ขึ้นมาครับ เป็นสบู่ล้างหน้า
ค่ะ
iReal Facial Soap ฮะซึ่งอันนี้เนี่ยต่างชาติชอบมากเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็ในไทยก็ชอบมากด้วยเหมือนกัน
ค่ะ สรรพคุณของเขานะคะที่เราพูดถึงตัววัตถุดิบมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งเดือนห้านะคะ
ครับ
เรื่องของเห็ดที่ว่านี้แล้วก็สมุนไพรไทยที่นำมา
ครับ
ผสมควบรวมกันทำให้เกิดสรรพคุณยังไงบ้างคะที่บอกว่าต่างชาติติดอกติดใจเนี่ยค่ะ
ครับคือเอ่อโดยปกติแล้วนะครับเราดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะมีอนุมูลอิสระเนี่ยเข้ามามากมายทำร้ายผิว
ค่ะ
product อันนี้เนี่ยนะครับจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยกระจ่างใส แล้วก็ช่วยในการลดเลือนริ้วรอย สิว แล้วก็ฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยช่วยได้เลย เพราะว่าเห็ดอันนี้นะครับเป็นเห็ดทางการแพทย์
อืม
ชื่อว่าเห็ด YAMABUSHITAKE เนี่ยมีผล research ระดับโลกออกมาเยอะแยะมากมายเลยครับแล้วก็เลยให้นักวิจัยของโรงงานเราเนี่ยมาวิจัยเป็นปีๆเลยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปจดสิทธิบัตรจดอย.จดอะไรเรียบร้อยเป็นเอกลักษณ์ของของเราเท่านั้นนะครับ
อ๋อ ค่ะ
จนก่อเกิดเป็นสบู่ล้างหน้าอันนี้ขึ้นมา แล้วก็จะขยายลายไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ตามที่ทางกรมได้ได้แนะนำมาครับ
อืม ตอนนี้ส่งออกไปที่ประเทศไหนแล้วบ้างคะ
อันนี้นะครับ ตั้งแต่ที่เราได้เข้าร่วมโครงการมาเนี่ยก็มีผู้ประกอบการทั้งในไทยและต่างประเทศสนใจมากมายครับ โดยเฉพาะต่างชาติเลย
ค่ะ
อย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่ามีญี่ปุ่นเป็นผู้ประกอบการญี่ปุ่นใหญ่เลยนะครับ มาหาเราถึงสองครั้งแล้วแล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยจะพาบอสใหญ่จากญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาหาเราดูเลย
เออ มาดูงานอืม
แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้เนี่ยก็จะมีผู้ประกอบการจากฝรั่งเศสเข้ามาติดต่อขอเอ่อที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายอันนี้นะครับ
โอ้โฮ ค่ะ
ซึ่งซึ่งนับได้ว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้ประกอบการเนี่ยเยอะแยะมากมายที่ต้องการเข้ามาหาเรา เพราะว่าทางกรมเนี่ยผลักดันเราไปครับ
อื ม ค่ะ